กราบสวัสดีลูกค้า Lotto สอง สาม สี่ ทุกท่านนะคะ วันนี้แอดมินก็กลับมาอีกแล้วพร้อมกับหนังสือโหราศาสตร์ชุดเด็ด เล่มใหม่ล่าสุดเล่ม สามสิบหก สีชมพูสวยสดใสปิ๊งปังเลยนะ เล่มนี้จะใช้ได้ตั้งแต่ สิบหก สิงหาคม จนถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ปีหน้าไปเลยยาวๆ ครึ่งปีเลยนะครับท่านผู้ชม และข้างในเล่มเนี่ยเขาก็จะมีเลขเด่นใช่ไหมเลขดับ แล้วก็ยังมีของแถมเป็นออมสินและธกสด้วยนะ ถ้าใครชื่นชอบการเล่นหวยออมสินกับธกสเชิญนะคะ ในนี้นะ เล่มละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มสถิติ เดี๋ยวเรามาดูเล่มเก่ากัน เดี๋ยวแอดมินและ ลูกค้าทุกท่านเราจะทำสถิติกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เล่มนี้ของแอดมินเองนี่ถ้าของแอดมินเองแอดมินก็จะเขียนนี่ เล่มนี้จะใช้ได้ตั้งแต่ สิบหก สิงหาจนถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์เลยเนอะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูสถิติของเล่มที่ผ่านมากันนะคะ นิดนึง และพิเศษนะคะ แจกฟรีงวด หนึ่ง สิงหาคมด้วย อีก สอง วันจะออกแล้ว อีก สอง วันจะออกแล้ว แอดมินแถมเป็นโบนัสให้สำหรับพี่ๆนะคะ มาดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเลขดับของเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาได้ดูเลขดับกันได้เลยนะ เลขดับเนี่ยเขาก็จะมีทั้งชุดรางวัลที่หนึ่งนะ เป็นโซนนี้ แล้วก็ชุดดับเลขท้ายสองตัวนะคะ อาจจะเสียเวลานิดนึง แต่ว่าอันนี้ก็รับรองว่าคุ้มค่านะคะ มา สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ หวยออก ห้าเก้าเจ็ด กับ ห้าเจ็ด อ่า ห้าเก้าเจ็ด อันนี้ดับพลาดนะคะ พลาดเลยนะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างออก ห้าเจ็ด อันนี้ก็ดับอยู่นะคะ ลูกค้า อันนี้ดับอยู่นะ โอเค อ่า เดี๋ยวเราจะดูกันพร้อมๆกันนะคะ ทั้งงวด เอ่อ แต่ละงวดเนอะ ในรางวัลที่หนึ่งกับเลขท้ายสองตัวนะคะ อ่า มางวดหนึ่งมีนาคมนะคะ หวยออก เก้าศูนย์ห้า อ่า อันนี้ดับหยุดหลุดนะคะ แล้วก็ข้างล่างออก ศูนย์เจ็ด อันนี้ก็หลุดนะคะ ลูกค้า อ่ะ เดี๋ยวเราดูกันอย่างนี้เลยนะ ส่วน สิบหก มีนาคม หวยออก แปดหกเจ็ด แปดหกเจ็ด เขาให้เก้ามาดับก็ดับอยู่นะคะ ลูกค้า แล้วก็ข้างล่างเนี่ย หวยออก ศูนย์ ศูนย์สาม นะ ศูนย์สาม ก็ให้แปดมาก็ดับอยู่นะคะ โอเคเลย ส่วนงวด หนึ่ง เมษายนเนี่ย หวยออก หกหนึ่งแปด ข้างบน ข้างบนออก หกหนึ่งแปด ให้สามมาดับอยู่นะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ย หวยออก หนึ่งศูนย์ อ่า ให้เก้ามาก็ดับอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนงวด สิบหก เมษายนนะ เก้าหนึ่งเก้า อ่า เก้าหนึ่งเก้า ให้เก้ามาดับไม่อยู่นะ หลุด แล้วก็สองตัว หวยออกห้าแปด ให้ห้ามาก็ดับไม่อยู่หลุดนะคะอ่ะเดี๋ยวทำไปเรื่อยๆเลยนะสองพฤษภาคมหวยออกหกสี่สอง ก็ให้สองมาดับไม่อยู่อีกแล้วโอเคส่วนสองพฤษภาข้างล่างออกศูนย์เก้านะคะก็ให้หกดับอยู่นะคะลูกค้าอ่ะก็เดี๋ยวเราลองเทียบดูเนาะส่วนในงวดสิบหกพฤษภาคมนะค่อยๆไล่ดูกันไปนะคะอีกนิดเดียว สิบเพราะว่าจะมีคนที่เขาชอบเลขดับของโหราศาสตร์ชุดเด็ดก็เยอะพอสมควรนะมีคนตามอยู่นะแอดมินก็เลยต้องทำให้ดูนะคะ สิบหกพฤษภาคมเนี่ยหวยออกศูนย์หนึ่งสองข้างบนนะก็ให้สามมาก็ดับอยู่นะคะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยหวยออกศูนย์หก ให้ห้ามาดับอยู่นะอ่าแล้วก็งวดหนึ่งมิถุนายนหวยออกหนึ่งเก้าหก ให้สี่มาดับอยู่นะคะ ข้างข้างล่างเนี่ยหวยออกศูนย์สอง อ่าให้เจ็ดมาก็ดับอยู่นะเหมือนช่วงกลางๆปีนี้ดวงโอเคแล้วนะเลขดับนะคะสิบหกมิถุนาหวยออกแปดศูนย์เจ็ดนะคะก็ดับอยู่นะคะให้เลขสองมา ส่วนข้างล่างออกเก้าสองอ่าได้สามมาก็ดับอยู่นะคะ ส่วนงวดหนึ่ง กรกฎาคมนะคะหวยออกสี่หนึ่งเจ็ดเนาะให้เจ็ดมาว่าหลุดแล้วนะส่วนข้างล่างเนี่ยเขาเอาหวยออกหกหนึ่งนะคะก็ให้ศูนย์มาก็ดับอยู่นะคะลูกค้าอ่ะเรามาดูงวดสิบหกกรกฎาคมหวยออกสี่ศูนย์ห้านะคะให้ดับสามมาก็ดับอยู่นะสวยงาม ส่วนข้างล่างเนี่ยหวยออกห้าสามว่าหลุดซะแล้วนะคะแต่ไม่เป็นไรเนอะอย่างอย่างสมมุติหน้านี้ใช่ไหมห้างวดเนี่ยหลุดแค่งวดเดียวก็น่าสนใจนะสำหรับเลขดับส่วนข้างบนเนี่ยห้างวดหลุดงวดเดียวเช่นเดียวกันนะคะถ้าเป็นแอดมินเนี่ยแอดมินก็จะเอา ไปตามนะเพราะว่าคืออย่างอันเนี้ยต้นปีใช่ไหมดวงเขาอาจจะยังไม่มาแต่อาจารย์เนี่ยดวงกลางๆปีเนี่ยใช้ได้เลยเดี๋ยวเรามาดูงวดหนึ่งสิงหากันนะคะให้ดับรางวัลที่หนึ่งก็คือดับแปดนะที่ไม่น่าจะออกนะดับแปดส่วนข้างล่างเนี่ยให้ดับเก้ามานะคะก็เดี๋ยวงวดนี้เรามาดูกันนะคะว่าดับของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะเล่มใหม่ก็มีแบบนี้เช่นเดียวกันนะเล่มใหม่มีเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันในสูตรเกิดบ้างดีกว่างวดสิบหกกุมภาพันธ์นะคะเป็นยังไงบ้างหวยออกอันนี้ของแอดมินทำไว้แล้วเนอะหวยออกห้าเก้าเจ็ดกับห้าเจ็ดนะคะก็เข้าตัวเด่นเจ็ดนะคะอ่าเข้าตัวเด่นแค่เจ็ดนะสองตัวเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าไม่มาสองตัวห้าเจ็ดเจ็ดห้าไม่มานะคะอ่าไม่เป็นไรก็เข้าตัวเด่นนะหลักร้อยให้ห้ามาหลักร้อยห้าเข้านะคะลูกค้า อ่าโอเค ต่อกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองดูกลางๆปีนะ อาจารย์ดวงเขามากลางปีใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนาะ หนึ่งมีนาคมเนี่ยหวยออก เก้าศูนย์ห้า กับ ศูนย์เจ็ด นะคะ ก็เด่นห้าเข้านะคะ ลูกค้าเด่นห้าเข้า และสองตัว ศูนย์เจ็ด นะคะ ลูกค้า สองตัว ศูนย์เจ็ด ข้างล่างตรงๆ ศูนย์ห้า ไม่มา จริงๆเล่มนี้แอดมินก็อย่างที่บอกคล้ายๆพวกเซียนเต๋าเนาะที่เลขเด่นเนี่ยจะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ แต่ว่าจะมาเก่งตรงคู่ชุดสองตัวนะคะ คู่ชุดสองตัวนะ เราต้องตามกันดีๆนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูงวดต่อไปนะ นี่หนึ่งสิบหนึ่งมีนาก็เข้านะ อ่ะ เห็นไหมนี่แอดมินทำไว้เข้าบนเข้าล่างเลย สิบหกมีนาคมหวยออก แปดหกเจ็ด กับ ศูนย์สาม เลขเด่นเจ็ดเข้า เลขเด่นเจ็ดเข้าและสองตัวนะคะ สองตัว แปดหกเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหก ข้างบนเข้า ศูนย์สาม ข้างล่างเข้าตรงๆเลยนะคะ ก็งวดนี้เข้าบนเข้าล่าง ส่วนอันนี้จะเป็นหลักสิบที่เขาให้มา แอดมินจะเฉยๆนะ เพราะว่าคือเขาให้เลขมาเยอะอ่ะ มัน มันเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย อ่ะจริงๆมันก็เข้าแหละ หลักแปดอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยคือเลขสามเนอะก็ไม่มา หลักร้อยคือเลขแปดเนาะ แอดมินเนี่ยจะดูแค่ตัวนี้ สองตัวนะคะ แล้วก็เอาไปเทียบกับที่ตัวเองมี อันไหนที่มันตรงกับเรา เรามีมากที่สุดก็ค่อยเอาไปซื้อล็อตเตอรี่เนาะ ตัดตัวที่แบบเราไม่ชอบออก นะ อ่ะ งวดหนึ่งเมษายนนะคะ ก็หวยออก หกหนึ่งแปด กับ หนึ่งศูนย์ ก็เข้าสองตัวเด่นเลยนะ ทั้งแปดทั้งหก เหมือนเล่มนี้ตัวเด่นเขาก็สวยนะ อืม แล้วก็สองตัว หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ข้างบนนะคะ ลูกค้า หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ข้างบนนะ แล้วก็หลักร้อยเลขหกนะคะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับ หนึ่ง เมษายน อ่ะ ต่อกันที่ สิบหก เมษายนนะคะ เก้าหนึ่งเก้า กับ ห้าแปด งวดนี้เข้าแค่ตัวรอง ห้า นะคะ แต่สองตัวมาอีกแล้วเห็นไหม สองตัวล่าง ห้าแปด ก็มา นี่ ข้างล่างเข้านะคะ ลูกค้า อ่า สองตัวนะคะ ส่วนในงวด สอง พฤษภาคมนะ หวยออก หกสี่สอง กับ ศูนย์เก้า หกสี่สอง เลขหกเข้าเด่นนะ เลขศูนย์รอง เลขหกรองนะคะ และ สองตัวมีไหมงวดนี้ สี่สองสองสี่ ไม่มี ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ไม่มี ก็หลุดบ้างนะคะ แต่ตัวเด่นก็ยังเข้าอยู่นะ อ่ะ ต่อกันเลย สำหรับ สิบหก พฤษภาคมนะคะ ลูกค้า ศูนย์หนึ่งสอง กับ ศูนย์หก เลขเด่นหนึ่งเข้านะคะ แล้วก็สองตัว หนึ่งสอง สองตัวบนตรงๆเลยนะคะ หนึ่งสอง นะ ศูนย์หกหกศูนย์ ไม่มี หลักร้อยก็คือศูนย์นะคะ ลูกค้า อ่าก็จะประมาณนี้นะ สำหรับงวด สิบหก พฤษภาคมก็เข้านะคะ ส่วน หนึ่ง มิถุนายนหวยออกอะไรเอ่ย ทำไมเราไม่เขียน หนึ่งเก้าหก กับ ศูนย์สอง อ่าหนึ่งเก้าหกกับศูนย์สองเข้าแค่เลขรองหนึ่ง สองตัวเก้าหกหกเก้าไม่มีนะคะแล้วก็ศูนย์สองสองศูนย์ไม่มีนะก็งวดนี้หลุดนะคะหลักร้อยเข้าแค่เลขหนึ่งนะคะอ่างวดนี้ก็หลุดนะถ้าหากเป็นแอดมินไม่เป็นไรก็ต่อเลยมีผลงานดีๆเยอะงวดสิบหกมิถุนายนแปดศูนย์เจ็ดกับเก้าสองนะนี่มานี่สามตัวรองสองตัวเด่นเข้าทั้งคู่ทั้งเจ็ดทั้งแปดนะคะอ่าข้างบนทั้งคู่เลยและสองตัวเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดงวดนี้มาแล้วนะคะงวดนี้มาแล้วส่วนในงวดหนึ่งกรกฎาคมนะสี่หนึ่งเจ็ดกับหกหนึ่งก็เข้าเลขเด่นสี่นะคะเลขเด่นสี่นะสองตัวหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งไม่มีหนึ่งหกหกหนึ่งไม่มีนะคะอ่าก็จะประมาณนี้หลักร้อยเป็นสี่นะเออจริงๆเลขเด่นก็ใช้ได้นะเนี่ยเล่มนี้ ไม่ขี้เหร่เลยจริงๆอ่าสำหรับงวดสิบหกกรกฎาคมนะคะหวยออกสี่ศูนย์ห้ากับห้าสามเด้อสี่ศูนย์ห้ากับห้าสามอันนี้ไม่เข้านะคะแล้วก็ศูนย์ห้าห้าศูนย์ไม่มีห้าสามสามห้าไม่มีนะคะมีหลักสามหลักหน่วยแต่ไม่มีจับห้ามาเข้าเนาะ โอเคก็ไม่เป็นไรนะคะหลักร้อยเข้าแค่สี่เนาะนิดเดียวก็ยังไงก็อยากให้ตามต่อนะสำหรับชุดเด็ดโหราศาสตร์จริงๆก็ใช้ได้นะเดี๋ยวขอแอดมินดูสถิติย้อนก่อนเดี๋ยวค่อยดูงวดหนึ่งสิงหากัน อ่า เอาเริ่มตั้งแต่งวดนี้เนอะก็เข้านะคะหนึ่ง สองเข้าสามเข้าสี่เข้านะ อ่าห้าเข้านะหกเข้านะเจ็ดเข้า อ่ะแปดหลุดหนึ่งนะคะเก้าหลุดหนึ่ง สิบหลุดหนึ่ง นะ สิบเอ็ดหลุดสองก็คือสิบเอ็ดงวดลูกค้าสิบเอ็ดงวดมันทั้งหมดสิบสองใช่ไหมงวดนี้ยังไม่ออกหนึ่งสิงหาสิบเอ็ดงวดหลุดสองงวดนะและที่เข้าเนี่ยก็จะเป็นตัวเด่นกับสองตัวที่สวยๆนะคะลองดูลองตามดูสำหรับชุดเด็ดโหราศาสตร์นะคะอ่ะเรามาดูงวดหนึ่งสิงหากันดีกว่าที่แอดมินจะแถมเป็นโบนัสให้พี่ๆทุกท่านนะก็หนึ่งสิงหาเลขรองของเขาก็คือเลขศูนย์นะคะลูกค้าหนึ่ง สอง เจ็ดเด่นสุดๆไปเลยหนึ่งกับสองนะคะลูกค้าตามหนึ่งกับสองแอดมินงวดนี้ชอบเลขสองนะเลขสองกับเลขเจ็ดนะคะลองดูนะคะโอเคชุดสรุปของเขาเนี่ยหลักสิบมีห้า สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ หกนะคะแล้วก็หลักหน่วยมีสองมีศูนย์มีสี่ หนึ่งมีห้ามีหกมีเก้า สองตัวที่เราควรเน้นนะสองตัวที่เราควรเน้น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 นะอ่าเน้นเน้นเลยมีหนึ่ง สี่นะคะลูกค้าหนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปดนะคะสอง สี่ สอง หก สอง เก้า สอง แปดนะศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปดนะคะและเจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ด แปดนะคะก็ทั้งหมดสิบหกชุดลองตามดูเวลาเล่นอย่าลืมกลับตัวนะแต่ถ้าเลขตัวไหนเยอะเกินไปเอาสูตรดับเอาเลขดับมาตัดได้เลยนะคะหลักร้อยของเขาจะเป็นศูนย์ สอง หก เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า นะคะ ก็ไปตามดูนะคะสำหรับชุดเด็ดโหราศาสตร์งวดหนึ่งสิงหาที่แอดมินแถมให้ดูแล้วนะ ส่วน อันนี้ก็จะเป็นแต้มเกิดสิบหน่วยนะคะ อันนี้ของเขาเป็นผลงานอ่ะ แล้วก็ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นโฆษณาสูตรเงินล้านสูตรนำโชคที่ในเครือของอวยพรบุ๊กเขานะคะสำหรับเล่มนี้เนอะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้เล่มใหม่ล่าสุดนะคะสำหรับโหราศาสตร์ชุดเด็ดนะคะ สีชมพูปกสีสวยสดใสหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ก็เล่มใหม่ใช้ได้ตั้งแต่ สิบหก สิงหาคม ก็คืองวดหน้าแล้ว จนถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ฝากด้วยนะสำหรับสูตรโหราศาสตร์ชุดเด็ดนะคะ เล่มละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเอง แล้วก็ ถ้าใครชื่นชอบอยากซื้อไปซื้อได้ที่เว็บแล้วได้แล้วนะ ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท lotto สองสามสี่ ดอท เน็ต หรือว่าเดี๋ยวไปท้ายคลิป แอดมินจะมี คิว อาร์ code ให้สแกนเข้าไปซื้อในนั้นได้เลยนะ หรือทักมาใน Facebook หรือ ไลน์ แอดมินก็ได้นะคะ โอเคก็ขอบคุณนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ อีกสองวันหวยออก โชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวย รางวัลที่หนึ่งมารางวัลที่หนึ่งมานะ โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ